สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยนะครับผม วันนี้จะเป็นรถขายเคฟนะครับ ขายขนมเคฟนะครับผม คันนี้นะครับคันนี้ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าเพิ่มแค่ชั้นลอยมานะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับผม นี่คือราคาเริ่มต้นนะครับ คันนี้จบที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับลูกค้า ต่อเติมเพิ่มก็คือแค่ชั้นลอยนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับผม โช้คหนึ่งคู่นะครับโช้คหนึ่งคู่ให้ล้อแม็กทุกคันนะครับ ในราคาสตาร์ทเริ่มต้นนะครับเราจะมีให้ล้อแม็กทุกคัน ห่อหุ้มเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ โครงสร้างจะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับ ด้านหน้ารูปแบบด้านหน้าประมาณนี้นะครับก็จะมีชั้นลอยด้วยนะครับใส่กระปุก ประมาณนี้เลยนะครับอุปกรณ์การขายนะครับ เป็นของลูกค้านะครับถังแก๊สเตา มีอะไรบ้างก็เตรียมมาให้ช่างนะครับเดี๋ยวช่างจะจัดการที่วางให้นะครับ รูปแบบโดยรวมนะครับรูปแบบโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับหลังคาเป็นผ้าใบนะครับ โครงสร้างเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับ เรามีประตูที่เก็บของให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ประตูเปิดเก็บของได้เลยนะครับปิดเก็บของล็อกของได้นะครับด้านในประมาณนี้นะครับเก็บของได้เลยนะครับผม สไตล์ทางร้านเรียบๆง่ายๆนะครับ รูปแบบประมาณนี้นะครับส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายเรามีที่วางถังแก๊สให้นะครับถ้าลูกค้าจะใส่ถังน้ำแข็งด้วย ทางร้านก็จะจัดการให้นะครับเป็นที่วางให้เรียบร้อยนะครับผม กันศาสตร์นะครับกันศาสตร์เราแถมให้หนึ่งข้างนะครับ กันศาสตร์ก็คือตัวที่ม้วนออกอย่างนี้นะครับม้วนอยู่อย่างนี้นะครับ เลือกข้างได้เลยนะครับ เราจะเอาใส่ข้างไหนก็ได้นะครับกันศาสตร์หนึ่งข้าง ด้านในนะครับ ลูกค้าเอาเตาเคฟมานะครับ เราก็จะล็อกให้เรียบร้อยนะครับเจ้านี้เป็นสองเตานะครับ แต่เขาเอามาแค่เตาเดียวนะครับผม รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ สไตล์ทางร้านชุดการติดตั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ชุดติดตั้งติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ พื้นที่โดยรวมด้านในนะครับ ขนาดนะครับความกว้างแปดสิบเซนนะครับความยาวก็หนึ่งร้อยสิบสี่เซนนะครับผม ปูพื้นเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับใส่กระปุกอีกทีนึงนะครับ ด้านนี้ก็เป็นถังน้ำแข็งนะครับ ประมาณนี้เลย มีถังน้ำแข็งที่วางถังแก๊สนะครับ ด้านบนเราก็มีชั้นเล็กๆให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งมาเพิ่มเติมนะครับเป็นชั้นลอยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างเราก็ล็อกกระปุกให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นที่ล็อกเตานะครับผม นี่คือรถเคฟนะครับ คันนี้นะครับคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ได้ชุดนี้ไปเลยนะครับผ้าใบเลือกสีได้นะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ทางร้านยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับติดตามผลงานช่างด้วยนะครับ เผื่อวันหนึ่งลูกค้าอยากจะขายของมานะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ผมอยู่สมุทรปราการนะครับบางพลีนะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจ รถขายของทุกชนิดนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ